แต่ตอนนี้เอาจริงความสุขอะลดลงไปนิดนึง
ทำไมอ่ะ
มีเรื่องอยากเคลียร์
เฮ้ยทำไมคุณไปทำอะไรอ่ะ
อยากจะเคลียร์หน้าจอตรงนี้เลยด้วยเพราะว่าอึดอัดมาก
ทำไมมันมีอะไร
คือมันมีอะไรที่อยากถามเขาสักนิดนึงขออนุญาตเดินไปเคลียร์เลยได้ไหมคะคุณผู้ชม
ครับครับครับเออเออเออ
ขอขออนุญาตนะคะ
ฮะฮะ เออเออสวัสดีครับ
<coughs> เมื่อวานคุยกับใครคะ
ครับผม
อุ้ย
เมื่อวานคุยกับใคร
เอ้พิศวาสนี่น่าดูนะฮะ
เออเดียเดีย
ไม่ไม่ไม่เรื่องคุณเมื่อคืนเมื่อวานคุยกับใคร
เดียเดียเดีย เดียครับนี่นี่เจษเจษฎ์พิพัฒน์ไม่ใช่คุณธีรกิจคุณคุณต้องใจเย็นๆก่อนแล้วเขาก็ไม่ได้แต่งงานกับคุณคุณจะมาเป็นเวนิกาไม่ได้
เออ เนี่ยผมคนละสีเห็นไหม
เออคุณคุณจะมา inner ว่าว่าอะไรอย่างนี้
ธีรกิจกับผมทองทองหน่อย
ไม่คือคือในฐานะผู้หญิงเหมือนกันมันดูแล้วมันแบบ
ฮะฮะแต่เนี่ยคุณอารมณ์เวนิกาแล้วเนี่ยแต่นี่คือเจดไงคุณต้องใจเย็นๆก่อน
เอาแต่เอาจริงคุยกับใคร มันไม่ได้อะคิวมันไม่ได้จริงๆ
เนี่ย
คือเห็นเห็นหน้าเจดอะคุณผู้ชมนี่เป็นตั้งแต่ในห้องแต่งตัวแล้วถามน้องดูเดียถามน้องคำแรกคำนี้จริงๆ
เออเออ เออวันนี้คุณใส่ซะไม่ให้เขาพูดเลยนะ
ว่า
<laughs> inner จัดครับ
คุยกับใคร
ยังอีกยังเนี่ยแฟนนี่เป็นตัวแทนของแฟนละครชั้นดีครับมีคำถามเกิดขึ้นในหัวเยอะแยะมากมายคุณเจตอะ
คุณนอกจากคุณคุยโทรศัพท์แอบไปคุย
ครับผม
เออ
กับคนอื่นหรือใครก็ไม่รู้แล้วคืนวันแต่งงานเคลียร์ก็ยังไม่ได้เคลียร์ใจสักหมดทั้งสิ้นคุณก็ยังมาทำอย่างนี้ต่ออีกไม่ไหวแล้วนะธีรกิจ
ก็ผมบอกแล้วว่าเอออันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะฮะ
ฮะ เฮ้ยโหหน้าคุณดูเหี้ยมขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
เฮียมเฮี
เอ้า
พอคุณเออเหี้ยมเหี้ยมเหี้ยม
ยมเนาะเฮียม โอเค
ผมพูดปกติอันนี้เพิ่งเริ่มต้นจริงๆ
เออ เออ รอเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ปกติอ่ะเดี๋ยวเรื่องละครพักก่อนเดี๋ยวค่อยคุยแต่ที่แน่ความหวานของคุณนี่ไม่ธรรมดาวันเกิดเขาที่ผ่านมาโอ้
อืม อ๋อ
กลับไปตัวเองกลับไปตัวเอง
มีสบงเซอร์ไพรส์ เออคุณบอกแล้วให้กลับมาเป็นเจดก่อน
แยกแยกไม่ออกเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เออคุณก็ไปใส่ซะเขาเป็นธีรกิจเลยเออ
คุณแต่มันอินมันอินมันอินเอาเรื่องเจดก่อนเรื่องวันเกิด
มันอินมันอิน ฟู้ดทักครั้งแ
ครับ
วันนั้นพี่ไปที่กองพี่เห็น
รก
อืม
เออ
ฟู้ดทักมาใช่ไหมอันนั้นคือแฟนๆเซอร์ไพรส์
เออ
food truck เราครั้งแรกจริงๆหรอ
ครั้งแรกครับจริงๆผมไม่เคยมีเลยเพราะว่าจริงๆไม่อันนี้ไม่ได้โทษแฟนคลับหรือว่าไม่ได้บอกว่าไม่เคยได้นะแต่ว่าเราอ่ะไม่เคยบอกเขาว่าแบบเออกองตรงนี้มาได้คือเขาอยากส่งมา
เออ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 
อ๋
หลายกองแล้ว
เออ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 
อ
แต่ว่าเราไม่เคยแบบบอกเขาว่า location นี้ได้ location เพราะว่าเวลาผมถ่ายละครผมก็จะถ่ายละครไง
ฮะ ก็อยากจะทำงานอย่างจริงจังอืม
เขาไม่ชัวร์ว่าแบบมันจะสามารถไปตั้งได้ไหม
ใช
ใช่แต่ว่ารู้สึกว่าเออครั้งนี้เขาอยากส่งให้จริงๆก็เลยบอกว่า
่ อืม
หา location ที่แบบอันนั้นเป็นสตูแอคก็เลยมันมีพื้นที่ให้มาก็เลยแบบให้เขามากันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่ะ
เอา
ก็เลย
ครับ
วันนั้น
มากันเต็มเลย
ดิฉันได้กินคุณน้ำอร่อยขอบคุณแฟนคลับเจด
เออเออเหรอ
ขอบคุณ
ด้วยนะ
ใช่
มาก
คะ
ครับโอ้แต่อีกคนหนึ่งก็ขาดไม่ได้เลยก็คือแฟนสาวของคุณคุณวิววรรณรสที่เขาก็ตั้งใจทำเซอร์ไพรส์กับคุณวันเกิด
นะจ๊ะ ครับ อ่า
เป็นยังไงบ้าง
เสียงเสียงอ่า
เออเออเออ
ก็คือเขาไปจัดไว้ในห้องอะไรอย่างเงี้ยคือเตรียมกับเอ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพี่ชาย
ใช่
จริงเห
เออเออเออน่า
ไว้เรียบร้อยอะไร
รอ
รักเนอะ
เงี้ยครับใช่ครับ แล้วก็เขาก็ไป จัดอยู่ชั้นสองแต่ไปรออยู่ชั้นสาม
อ่า
อ้าว
อ่า
ไม่เขามีโน้ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ขึ้นไปแล้วเขาก็แบบเหมือน
คือคุณเดินตามโน้ตเหรอ
เออเออเหมือนเล่นเกมเงี้ย
เหมือนเหมือนเปิดโน้ตมีโน้ตไว้ตรงตรงที่เขาจัดพวกดอกไม้อะไรเงี้ย
เออเออเออ
อ่าอ่า
ครับใช่บอกว่าแบบเออ
เออ
เติมหวานสักหน่อยก็คือเขาแช่เค้กไว้ข้างบนข้างบนมีตู้เย็น
อ๋ออ๋อ
อ๋อเปิด
เราก็เลย
เติมหวานสักหน่อยชอบคำนี้
เออเป็นไงชอบไหมชอบไหม
ก็ชอบชอบดีใจครับดีใจ
เออ คุณก็เลยเติมหวานกลับให้เขาสักหนึ่งหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่ม
เอ้ยอะไรอะไร
หนึ่งอะไร
หนึ่งกลุ่มเติมหวานให้โอ้ดีนะเจด
อะไรวะเนี่ย
หนึ่งอะไร
เจดเอาตะคิวใจหายเลยอ่ะก็เติมหวานกลับสักหนึ่งกลุ่มงี้เออหนึ่งกลุ่ม
อุ้ยแต่ เออหนึ่งกลุ่มนะแต่คุณเกิดใกล้กันเนาะ
เออเออเออ
ใช่ครับ
วันเกิดใกล้กันเพราะฉะนั้น
เมื่อวานนี้
แปดวัน
เมื่อวานนี้วันเกิดวิว
อืม
คุณจะไม่ถามละกันว่า
อ่าเมื่อวานนี้วันคล้ายวันเกิด
วันที่สิบวันที่สิบ
เออวันที่สิบวัน
อ่าใช่ใช่
อ่ะทำหน้างงว่าพี่จะถามอะไรเอางี้ดีกว่าเรื่องวันเกิดของวิว
ที่สิบ เออ ครับ
คุยช่วงหน้าเพอเจ้าตัวยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะว่าเรากำลังจะยิงคำถามอะไรไปคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเรื่องของวันเกิดวิว
จะเออจะถามเรื่องอะไรเนี่ยวันเนี้ย ครับ
เออ
มีความหวานแน่นอนแหละแต่จะหวานยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับเจษค่ะ
แล้วก็ มามามากลับมาที่เติมความหวานของคุณกันต่อ
ครับ
ก่อนที่จะไปโดนฉะในละครวันเกิดวิวเป็นไง
ครับ
วันเกิดวิว
คุณเซอร์ไพรส์กลับยังไง
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
เฮ้ย
ไม่หมายถึงว่าวันวันพิเศษ
ประโยคประโยคมันยังไงว่าทำอะไรกัน
ไม่วันพิเศษเขาใช้เวลา
เออเออใช้เวลาเออ
ใช้เวลาวันพิเศษทำอะไรกัน
เออ
ก็มีซื้อของขวัญให้นิดหน่อย
เออซื้ออะไรบอกได้ไหมอ่ะ
แล้วก็ เป็นสร้อยครับสร้อยสร้อย
โอ้ย
ใส่ให้ไหมใส่ให้ไหม
สร้อยที่เขาอยากได้ ใส่ให้ใส่ให้
อืม <laughs> เราก็ตอบเลยทันทีแม่
เออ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 
<laughs> แล้วก็พาไปกินข้าวปกติอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรมาก
โอ
เออแต่น่ารักเนาะใช้เวลาอยู่ด้วยกันตลอดนะวันพิเศษอะคู่เนี้ย
้ น่ารัก ใช่ แล้วก็เกิดใกล้กันด้วยก็ปกติอยู่แล้วเรื่องของวันพิเศษคนพิเศษก็ต้องใช้เวลาด้วยกันอยู่แล้ว
ใช่ ไม่อะไม่อะธีรกิจไม่ทำอย่างนี้อะธีรกิจไม่ได้ใช้เวลาวันพิเศษอยู่กับคนพิเศษเลยเพราะวันแต่งงานนี่พิเศษมากคุณยังไม่อยู่กับเวนิกาเลย
อุ้ย ก็ นาว่านี่เป็นเหมือนแม่ธีรกิจเลยนะครับถ้าวันหนึ่งแม่
เอาพูดถึงเวนิกาอยู่นี่พูดถึงเวนิกาอยู่
ใช่ถ้าวันหนึ่งแม่คุณแบบป่วยแล้วต้องเรียกรถพยาบาลอ่ะคุณไม่ต้องไปหาหรออะไรเงี้ย
อ้าว คุณยังมาแบบ คุณยังมาเป็นธีรกิจอีกเนาะ นี่น้าหลานการละครหรือเปล่าเนี่ย
แต่เมื่อคืนคุณบอกว่าคุณไม่ได้
อันนี้อันนี้เรื่องละครหรือว่าเรื่องเรื่องจริงตอนตอนนี้ถามเรื่องอะไร
ไม่ <laughs> แต่เมื่อคืนคุณบอกว่าคุณไม่ได้อยู่กับนาวาดนี่
คุณไปหาพ่อไม่ใช่เหรอ
คุณไปอยู่กับพ่อไม่ใช่เหรอ อันนี้คุณจะโกหกแม้กระทั่งพิธีกรเลยเหรอ
<laughs>
ฮะ
ก็คือตอนนั้นน่ะไปหาพ่อจริงๆ
ค่ะ
หาพ่อแต่หน้าหน้าตาคุณช็อตเนี่ยหน้าตาคุณช็อตมากเลยนะ
ไปหาพ่อจริงๆคือนาวาดป่วยไปหานาวาดก่อนถูกไหม
อ๋ออ๋อ
เสร็จปั๊บไปหาพ่อไง
ครับ ผมบอกคุณเลยนะ
ไม่เอาจริงๆนะ ไม่เชื่อ พูดตรงๆว่าไม่เชื่อดิฉันเหมือนคนดูทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคอมเมนต์มาให้ดูธีรกิจคุณดูไปพร้อมกัน
นี่ นักสืบชาวเน็ต
มีความจริงกี่เปอร์เซ็นต์
เออ
<laughs> คือตอนนี้ทุกคนอย่าเพิ่งแบบปักธงว่าเราจะหลอกอย่างเดียว
อ่ะอ่านต่อเปลี่ยนหน้าเก่งมาก
เนี่ย นี่ไงคุณเปลี่ยนหน้านะคุณเปลี่ยนหน้าแบบหน้าคุณสวิตช์อารมณ์ของตัวละครได้แบบเมื่อกี้ช็อตช็อตอยู่แล้วกลับ
เออ อ่ะต่อ
ประวัติ one night
มาเล่าเรื่องร้องไห้อย่างเงี้ย
นี่นี่ต่อประวัติ one night stand กับคบซ้อนโชคโชนมากค่ะจะเชื่อได้จริงๆหรอ
เออ มีปีมาเลยหกสี่หกห้าเดือนอะไรเต็มไปหมด
บางคนควบเดือนกัน
เออเออ
คาบเดือนกัน
คุณไม่รู้จักตำรวจโซเชียลเหรอเนี่ย
นี่ดิฉันชอบบริษัทนี้ดังว่าธีรกิจการ
เออ
การละคร
ละคร
เออเออนี่ไง น้าก็บอกเอาไม่ได้นัดแนะกันมาเหรอ
คุณต้องรู้จักให้โอกาสคนอดีตเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้ครับ
ครับ
อย่างที่เขาบอกแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วไง
เออเออเออปัจจุบัน
อืม
อืม
คุณกล้าพูดคำว่าปัจจุบันคุณไปฮันนีมูนคุณยังโทรศัพท์หาใครคุณกล้าพูดว่าปัจจุบัน
มันเป็นการแบบเอ่อ
คิว
รู้รู้
อ่ะฮะ
คือเนี่ย เราเป็นอะเรายังโอเคไงแต่เนี่ย
<laughs>
เวนิกาสิงเหรอหรือว่าอะไร
ไม่แค่รู้สึกว่าปัจจุบันเขาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนตรงไหนมึงยังมีมือถืออีกเครื่องอยู่เลยมึงยังต้องหาคนอื่นอยู่เลย
เอาจริงๆเมื่อวานเนี้ยในคอมเมนต์โซเชียลต่างๆอ่ะเขามอบรางวัลให้คุณนะให้
ครับ อ่า
เออ
ธีรกิจนะไม่ได้ให้เจด
เออว่าการแสดงคุณดี
อ่ะอ่ะ
ให้ธีรกิจการแสดงของธีรกิจอีกทีนึงในละครอ่ะ
มาก เออ
เข้าใจปะ
เดี๋ยวนะการแสดงของธีรกิจ
ใช่
ใช่เพราะเขาดูออกไงว่าคุณโกหกคนดูเขารู้
ถูก
นี่ผมต้องเล่นเป็นธีรกิจเพื่อให้ธีรกิจเล่นอีกทีหนึ่งเหรอครับ
ใช่
ใช่
ไม่แต่ในละครเนี่ย <laughs> การแสดงของคุณเนี่ยมันสุดยอดจริงๆนะเพราะว่าจังหวะที่เขามาเนี่ยเจอที่คอนโดปุ๊บหน้าคุณช็อต
ครับ ครับ
แต่พอน้าเขาส่งมาเนี่ยคุณก็เปลี่ยนเรื่องเล่าเรื่องจนน้ำตาลงน้ำตาไหลเรื่องพ่อแบบ
เอ้ามันคือเรื่องจริงพี่ เรื่องพ่อนี่คือเรื่องจริงนะครับ เรื่องพ่อของธีรกิจคือเรื่องจริงผมบอกได้ตรงนี้เลยแต่ว่า เออ จริงทั้งหมดไหมอ่ะ
จนนวาด
ก็หมดแหละ
เดี๋ยวต้องไปรอดูเดี๋ยวต้องไปรอดู
หรอ
เข้ามา
เฮ้ยแต่
ว่า
ดูแล
เชื่อ
จริงทั้งหมดไหม
ผมแล้วก็พาผมออกมาจากที่นี่
เอาจริงพอเขาพูดถึงเรื่องพ่อเราเชื่อเพราะว่าเหมือนเหมือนในฉากเนี้ยเจดเองก็เล่นออกมาได้แบบแบบแบบอินจริงๆแบบน้ำตาไหลอ่ะไม่รู้
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่
เออ
นะคนดูคนอื่นจะว่าไงแต่ว่าสำหรับเดียเดีย
พ่อผมโทรมาทำไมผมถึงต้องออกไปหาเขา
แล้วคุณเนี่ยคุณเขียนข้างล่างคุณบอกว่าจากธีร
ดูฉากเนี้ยเดียเชื่อตอนเนี้ย
เพราะผมกลัวนวาดจะโกรธ
กิจบีบน้ำตาแล้วใครเขาจะเชื่อผมเนี่ย
อ่ะ ไม่ใช่ก็ก็หน้าคุณช็อตอยู่อ่ะ
เปลี่ยนเร็ว ซี จี เปลี่ยนเร็ว
เปลี่ยนเปลี่ยนข้างล่างเลย
คือคุณคุณต้องเข้าใจคนดูด้วยแล้วก็ต้องเข้าใจทีมงานเราด้วยเพราะว่าจังหวะที่คุณอ่ะอ่ะความโป๊แตกว่าคุณแบบ มาไม่ได้ดูแลนะไม่ได้อยู่แล้วคุณโกหกไปพ่อแล้วอยู่ดีคุณบีบน้ำตาไหล
ใช่ใช่คือ
คนดูเขาก็ต้องเข้าใจแบบ
จน
เขาเลยไม่รู้ว่าอันไหนจริง
นั้น
อ๋อคุณพูดในแง่
อันไหนไม่จริง
เออ
มุมของคนดู
แล้วก็พา
ใช
ถูกต้องแต่
ใช่ไหม
่
เอางี้ซีนนี้เองอ่ะเจดเองอ่ะเห็นบอกว่ายกให้เป็น best scene ในบทของธีรกิจก็คือซีนที่ดีที่สุดเลยเพราะอะไรพี่อยากรู้
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่พ่อผมโทรมาทำไมผมถึงต้องออกไปหาเขาโดยที่ไม่บอกนวาด
หนึ่งฉากครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนก่อนหน้านี้ไม่ไม่ได้คิดว่า
เพราะผมกลัวนวาดจะโกรธ
จะเล่นออกมาแล้วเป็นแบบนั้นครับ แล้วพอเล่นจริงๆแล้วมันมันมันออกมาแบบนี้เลยเพราะว่า
แต่อย่างไรผมก็ต้องไปหา
เอ่อจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกอะคือเรื่องพ่อคือเรื่องจริงครับ
อืม
อืม
เรื่อง flashback ต่างๆที่ฉายในละคร
เออเป็นปมของเด็ก
ว่าเด็กๆพ่อติดการพนันโดนซ้อมนั่นคือเรื่องจริงทั้งหมด
อืม
อ
เออื
ม
แต่เขาเลือกจะใช้เรื่องจริงในสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องไปดูว่า จริงๆแล้วอะ
จนนวาด
ที่ผมบอกว่ามันไม่จริงทั้งหมดอะ
อืม
เข้ามาดูแลผมแล้วก็พาผมออกมา
มัน มัน เขาใช้เรื่องนี้ทำไมดีวะ
อืม
เออ
เนี่ยตอนนี้คนตั้งคำถามเยอะมากพอยิ่งคุณมาพูดอย่างนี้เขายิ่งตั้งคำถามใหญ่เลยว่าสรุปแล้วเมื่อคืนไปนอนที่ไหน
เมื่อคืนไปนอนที่ไหนมาอะ
บางคนนี่ก็บอกนี่นักสืบโซเชียลบอกว่าอ้าวทำไมไปถามยามยามบอกอ้าเพิ่งมากะเช้า
ผมทวิตไปแล้วไงว่าแวะเซเว่นแล้วเผลอหลับ
อ่ะเนี่ย
หลับเซเว่นเหรอ
หลับที่เซเว่น
หลับเซเว่นเหรอ
เออ
อีกในนึง
โอ้ย
ก็ดูแบบแบ็กกง background ว่าแบบเอ้ยตอนโทร
ใช่ อันเนี้ยโอเคมีการเคลียร์กันไปแล้วถึงแม้ว่าคนดูจะไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คุณก็ได้มีคำตอบให้เวนิกาไปแล้ว
ครับ
แต่หนึ่งเรื่องที่คุณยังไม่ได้ตอบแล้วคนดูฟันธงเลยว่าอันเนี้ยคุณจะมาอ้างว่าคุณคุยกับนวาดไม่ได้แล้วที่บาหลี
อือฮึ
ที่คุณไปฮันนีมูนแล้วคุณไปแอบคุยโทรศัพท์
ใช่
เดี๋ยวจะเอาตัวเองไปเป็นของฝากนะ
เออ
อุ้ยมันจะแบบคิดถึงเหมือนกันทำงานคือนวาดอะเขารู้อยู่แล้วไงว่าคุณอะมาฮันนีมูน
สามวันนี้ยุ่งมากอืม มาฮันนีมูน
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่นวาดแน่นอนถูกไหม
เจนใช่ไหม เจนใช่ไหมเพราะเมื่อวานน้องเจนเขาเข้าไปเหยอะใส่เวนิกาแบบ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นน่ะ
อ้าวก็อืมพี่เวสภาพดูไม่ได้เลยนะคะถ้าเด็กมันไม่เคยอ่ะมันจะกล้าพูดไหมล่ะ
ผมเห็นทวิตบางคนยังคิดว่าผมโทรหาแม่เวนิกาเลย
มันจะไปเป็นแม่เวนิกาได้ยังไง
ฮะ
ฮะ
คือมันคิดกันไปได้เรื่อยเลยพี่ แต่ว่าจริงๆแล้วคือต้องรอดู แต่ผมอยากจะบอก แค่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ สิ่งที่สิ่งที่พูดมาทั้งหมดอ่ะมัน มันยังไม่ถูกเลย
ฮะ
เออครับ
ยัง
ที่ที่ที่ผมอ่านคอมเมนต์อ่าน Twitter อ่านแบบคอมเมนต์ตามตามพวกคลิปละครอะไรเงี้ย
ไม่มีใครเดาถูกเลยเหรอ
มันยังไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยครับ
นี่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 
น่ากลัวกว่าเดิมอีกนะถ้าคุณตอบแบบเนี้ย
นี่ เออ
น่ากลัวมากนะ อันเนี้ยคือเมื่อคืนอ่ะมันชัดมากแล้วอ๋อขอคำถามสั้นๆมีโทรศัพท์กี่เครื่อง
ครับผม อ๋อมีสองเครื่องไง
โอเคอ่ะ
มีสองเครื่องที่รู้นะตอนนี้นะ
โอเคโอเค
ใช่
ที่เป็นแฟนละครรู้
ได้ แต่ทีนี้เมื่อคืนคุณผู้ชมขาหลายคนได้เห็นตัวอย่างไปแล้วนะว่าเดี๋ยวคืนนี้เราจะเห็นแล้วว่าเวนิกาเขาจะสู้
อืม
และเขาจะสืบแล้ว
สืบด้วยสู้ด้วย
ครับ
ตัวฮะอะไรนะ
เออสืบสืบด้วยสู้ด้วยเออ
เออ
สืบด้วยซื้อด้วย
เออเออ
สืบสืบด้วยสู้ด้วยทีเนี้ยธีรกิจจะ
เออ
ครับ
ทำยังไงต่อไป
เอ่อในเมื่อเราพูดความจริงเราก็จะพูดความจริงไปเรื่อยๆครับ
โกหกหน้าตายมาก
กล้าสบตาด้วยนะคุณอะเวลาตอบอย่างเงี้ย
มองกล้องกล้องไหนฮะกล้องไหน
เออ
เอออ่ะกล้องนี้
ธีรกิจพูดความจริงนะครับผมวอนให้คนเชื่อด้วยแล้วก็เอ่อ
วอนด้วย
อย่าไปปักธงนะครับว่าเขาเป็นคนไม่ดีรอดูไปก่อนแล้วจะรู้ว่าเขาเป็นคนดีมากๆคนหนึ่งเลยครับ
นะฮะ จากการรีเสิร์ชข้อมูลนะครับของแฟนละครเรื่องรักร้าย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เป็นทีมบรรเทานะครับ
อย่างน้อยก็ยังมี ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ไม่มีใครทีมธีรกิจแล้วนะครับโอ้โห
ไม่แต่ดิฉันชอบนะฉากไหนที่เขาออกมาเพราะอยากดูว่าเขาจะไปถึงขนาดไหน
เขาจะไหลไปทางไหน
ใช่
มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะกว่าที่คนดูแล้วก็พวกพี่ๆคิดครับผม
อืม
จริงเหรอเพราะขนาดแค่นี้มันก็มันก็สุดมากแล้วนะเอาจริงๆถ้าพี่เป็นเวนิกาคืนแรกถ้าโดนอย่างนั้นน่ะ
เพราะ อืม
รู้สึกว่าโหทำกับเราอย่างนี้ได้ไงอะแล้วแบบไม่อยากอยู่แล้วอะหมาย
อืม
แล้วผม
ถึงไม่อยากแต่งงานอยู่ต่อ
ผมอยากให้คนดูแบบ <laughs> ผมอยากให้คนดูช่วยเข้าใจเวนิกาด้วยคือเวนิกาเขาแบกอะไรไว้เยอะมากครับ
อืม
คือคือคือเวนิกา ผู้หญิงอะ
อืม
แต่งงานไปแล้วอะมันใช้ความคิดเยอะมากนะพี่กับการที่วันหนึ่งเราแบบจะเลิกอะ
อืมอืม
และยิ่งแบบคืนแรกอะเรายังไม่รู้ความจริงว่ามันคืออะไรเลยอะเราจะไปหย่ากับ
ถูก
อืม
ผู้ชายคนหนึ่งที่เราแบบตัดสินใจแต่งงานกับเขามาแล้วอะผมว่าเวนิกาน่าเห็นใจแ
อืม
เออใช่ดิ
ละน่า น่าอึดอัด
ครับ
เขาเขาเขาไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้เลยจนกว่าเขาจะรู้ความจริงที่เป็นความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีหลักฐานอะ
เจดครับขอโทษนะครับด้วยความเคารพ ด้วยความเคารพจริงยิ่งคุณยิ่งคุณพูดเท่าไหร่
อันนั้น
ธีรกิจยิ่งดูชั่วมากเลยครับ
<laughs>
นะครับผมขอโทษคุณครับด้วยความเคารพจริงๆเออแต่เจดนะครับผมบอกเจด
ผมพูดในฐานะคนดูไงเพราะเราก็เห็นคอมเมนต์บางคนว่าแบบทำไมไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ยทำไมเวนิกาแบบเออ
ครับครับ เอามันเลิกยากแหละ
ยอมให้เขาหลอก เราไม่รู้สึกว่า ยอมให้หลอกเลย แต่รู้สึกว่ามันเหมือนบางที
อืม
มันตัดสินใจลำบากจริงๆ
หลายปัจจัยหน้าตาทางสังคมเรื่องของธุรกิจนะเรื่องอะไรหลายๆอย่างมันตัดสินใจยากเข้าใจ
ใช่ งานที่ทำงานด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราอยากถามว่าเจดเกลียดธีรกิจไหมแต่ไม่ไม่ถามแล้วเพราะว่ารู้รู้สึกว่าเจดเขาเข้าใจตัวละครนี้มากพอจนที่เขารู้สึกว่ามันคงมีอะไรถึงต้องทำแบบนั้นและทำขนาดนั้นแต่ถ้าในฐานะเราคนดูตอนนี้เราเกลียดแน่นอนแต่
ครับ อืม อ่า ครับ
ครับ
หนึ่งคนที่มาบรรเทาความเกลียดได้หน่อยก็คือบรรเทาเนี่ยแหละค่ะ
บรรเทาตามชื่อเลย
โอ้โห
ก็คือคุณผู้ชมขาบอกเลยว่าเมื่อคืนนี้ได้ยินมาหนึ่งท่อนแล้วนะ
ฮะ
สำหรับเพลงบรรเทาเนี่ยในฉากเนี้ยในซีนเนี้ยแต่ก็อยากตีบรรเทาเหมือนกันว่าจะมาพูดอะไรตอนนี้
โอ้ โพ่งสารภาพรักไปแบบวันแต่งงานอ่ะเนาะไม่น่าเลยแต่ว่าเพลงนี้ก็มาช่วยบรรเทาจริงๆแล้วก็ชื่อเพลงก็ชื่อบรรเทาเปิด
เรารักเธอ
เอาเหรอ
ให้กับคุณบรรเทา
เอาเพลงชื่อบรรเทาเหรอ
ใช่ ชื่อบรรเทา
เออเพลงชื่อบรรเทาเปิดให้กับคุณบรรเทาร้องโดยคุณบรรเทาเออเอาสิ
โอ้ ร้องร้องโดยคุณมิวสุภสิทธิ์
อ๋อใช่เอาเอาเอาถูกโอโอเคเอาใช่ร้องโดยคุณมิวสุภสิทธิ์เออเดี๋ยวคืนนี้ถ้าเกิดใครได้ดูละครรักร้ายผมบอกได้เลยคุณจะได้ฟังเพลงนี้เพลงบรรเทาแบบเต็มเต็ม รอฟังแล้วกันนะครับแล้วพอจบละครปั๊บมิวสิกวิดีโอเพลงบรรเทาก็จะถูกปล่อยทันทีด้วย
ชอบชื่อเพลงจังเลย
เออ
เฮ้ยฉันสงสารเขา
ใครๆก็สงสาร
เออเพราะฉะนั้นอามาบรรเทากันแบบเต็มๆคืนนี้นะคะหลายหลายคนเรียกร้องเพราะว่าได้ยินแค่ท่อนสั้นๆจริงๆเมื่อคืนนี้คืนนี้แหละเต็มๆแล้วก็คืนนี้แหละเรามาจับตามองกันว่าธีรกิจจะยังไงต่อไป
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
รอดูครับ
หวังว่าหวังว่าคุณจะรอดจนถึงวันสุดท้ายที่ละครออกอากาศ
อ่า ผมเชื่อว่าสุดท้ายคนจะเข้าใจธีรกิจครับ
อุ้ยหักมุมหรือเปล่า
แล้วสุดท้ายสุดๆสุดท้ายสุดๆ แล้วอ่ะ คนก็จะไม่เข้าใจอยู่ดี
เอา อ่ะรอดู
ครับ
รอดูเลยแต่คืนนี้จะบอกเลยว่าพลังหญิงเนี่ยเขาสู้แล้ววันนี้ขอบคุณมากๆนะคะเจเจพิพัฒน์
เออ อืม ขอบคุณนะครับเจดครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ถ้าว่างถ้าว่างขอเชิญน้าคุณมาอีกรอบนะเพราะว่าน้าคุณนี่อยากคุยด้วยอีกแล้ว
อ๋อ เออรบกวนเชิญน้ามาพร้อมผมได้ไหมครับทีหลัง
ไม่ได้ไม่ได้แยกแยกกันไปเออเดี๋ยวคุณ
ไม่ได้เหรอ
กลัวกลัว
คุยเออกลัวอยู่ด้วยกันแล้วไม่เอาเออนะเอาวันนี้ขอบคุณเจดนะคร
กลัว เออ
ขอบคุณครับ
ับ
ใช่ค่ะ